ความสวยอลังของเขานั่นก็คือคุณ RGB Cosplay
สวัสดีจ้า ไม่จำเป็นต้องเสียงสองนะคะ เพราะว่าสวยกันแล้ว <laughs> หากพวกเรากำลังสบายจะตบมือกัน อ๋อยังมีสตินะฮะ แต่ว่าสตังค์จะเริ่มจะไม่เหลือแล้ว เพราะว่าเห็นหลายๆคนก็เริ่มไปต่อแถวหลายๆบูธแล้วนะครับผม โอเคครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมวันนี้มาใน รูปแบบของ RGB Cosplay นะครับ ปีละหนเท่านั้นนะ ใครที่ได้ยินเสียงนี้นะครับ ต้องมาดูโชว์นี้ผมว่าพวกเราตั้งใจมากๆเลยนะครับผม ก็เฮ้ยลืมบอกไปเลย จริงๆ คือ CMYK นะครับ ที่พวกเราคุ้นเคย แต่กลัวน้องๆเบื่อ วันนี้ก็เลยมาเป็น RGB นะครับผม โอเค วันนี้เรามีโชว์สุดพิเศษที่ผมตั้งใจซ้อมมากๆนะครับผม ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะครับ ถ้างั้น ฝากไมค์เลยครับทีมงาน เราจะมา Merry Christmas กัน
Just มีคนโทรมาแจ้งเหตุ It's emergency เหมือนมีคนลองเล่นกับไฟ Now I gotta know คือเธอที่ทำให้วุ่นวาย You on the floor ทำใครต้องใครต้องร้อนใจ เอาที่ยกกัน Baby เธอผิดเกินจดหมาย มองดูให้ฉันดีๆก็จะอันตราย ผมได้ข่าวด่วนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติขออนุญาตเข้าตรวจสวดส่งที่หน้าปรับใครเจอเธอก็ถึงกับติดกับดักตัวเธอนั้นมีความผิดคืนนี้ผมไม่ให้กลับ ให้ผมจับสักทีที ยอมให้จับตรงนี้ freeze มาให้จับสักทีทีจับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่น ให้ผมจับสักที ยอมให้จับตรงนี้ please ไม่จับสักทีจับตรงนี้จับตรงนั้นไอ้นี่มันจะไอ้นั่น จับขอผมจับนะ เธอ ขอผมจับนะ ตรงนี้ตรงนั้นไอ้นี่มันจะไอ้นั่น ผมได้ข่าวด่วนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติขออนุญาตเข้าตรวจสวดส่งที่หน้าปรับใครเจอเธอก็ถึงกับติดกับดักตัวเธอนั้นมีความผิดคืนนี้ผมไม่ให้กลับ
รู้ว่าจะเป็นมันจะเซ็กซี่ แล้วทำไมก็มาดูดี ทางที่จะจับก็เข้ามาดี มา come on play with me
ให้ผมจับสักทีที ยอมให้จับตรงนี้ freeze มาให้จับสักทีทีจับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่น
ให้ผมจับสักที
ยอมให้จับตรงนี้ please
ไม่จับสักที จับตรงนี้จับตรงนั้นไอ้นี่มันจะไอ้นั่น
จับขอผมจับนะ เธอ ขอผมจับนะ
ตรงนี้ตรงนั้นไอ้นี่มันจะไอ้นั่น ถ้าเธออยากจับเธอก็ต้องมาไล่จับมันไม่ค่อยจะอยากกลับชอบเต้นกับจังหวะ ถ้าเธออยากจับเธอก็ต้องมาไล่จับมันไม่ค่อยจะอยากกลับชอบเต้นกับจังหวะ
<laughs> โอ้ ตื่นเต้นอ่ะไม่รู้เลยจะพูดอะไรดีๆโอเคครับคุณทุกคนมากนะครับเมื่อกี้ถ้าชอบไหมครับเขาชอบขอเสียงอีกทีนึงครับ โอ้ย ตื่นเต้นมากอันนี้คือเป็นโชว์ที่ ผมตั้งใจซ้อม มากนะครับผมแล้วก็มีน้องๆมาช่วยด้วยนะครับ อยากรู้จักน้องๆไหมครับ เออเป็นน้องๆจากวงโมติฟของเรานะฮะรู้จักกันนิดนึงนะครับผมมา
สวัสดีค่ะพวกเราโมทีฟค่ะ แนะนำตัวตั้งแต่คนแรกกันดีกว่า สวัสดีค่ะโปตอนนะคะ สวัสดีค่ะซื่อนะคะ สวัสดีค่ะแบมบงค่ะ สวัสดีค่ะมาสโกะนะคะ สวัสดีค่ะแฟนพีซค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ให้โอกาสพวกเราได้มาร่วมโชว์นี้นะคะ
โอ้
แล้วก็ถ้าอยากถ้าใครอยากติดตามพวกเรานะคะ สามารถติดตามได้ที่ ไอ จี ของพวกเรา โมทีฟ ดอท ออฟฟิเชียล นะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้ไปติดตามเยอะๆนะครับผมถ้าเกิดชอบเดี๋ยวพี่น้องอาจจะแบบว่าน้องๆครับพี่รบกวนอีกหน่อยได้ไหมครับ <laughs> ถ้าถ้าผมรบกวนแล้วพาน้องๆมาอีกนี้จะมาดูไหม เออต้องมาดูนะต้องให้กำลังใจกันนะครับโอเคครับพวกเราก็ไม่รบกวนเวลาเกสท่านอื่นแล้วกันผมเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากเลยครับขอบคุณมากครับอ๋อไปเจอกันด้วยนะครับ จี ศูนย์ หก นะฮะปีละหนนะเพราะแบบนี้ปีละหน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ